โอ้ได้สามได้สี่กองพี่น้องเอ้ย ม้อยเลี้ยหรอโอ้ยขดนะ แล้วขนขึ้นมาแต่น้ำนะน้ำมันไหลเฮายางเนี่ยแถวป่าเขา ตัดผือก้อนพี่น้องเอ้ย ยังหมดแล้วอยู่โอ้ยแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีตอนนี้กระสาเพชรสดีกำลังสิลงลกถือพี่น้องเอ้ย ลงลกถือก่อนนะ ลกถือตอนนี้แดดจะซาพี่น้อง ถือจะอ้อยาวแล้วเด้นี่ ลกถือก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ไปแกนนั่ง ลองก็ได้เบิ้งเดียวนะ ขึ้นตากไว้ก่อน หักละ การฝนยาวนะคือจ้ะ เพราะว่าย่านฝนตกพี่น้องเลยฝนมันใกล้จะตกแล้วเนี่ยฟ้าห้องฮือฮือฮือมาละ ก็เลยโลกไว้ซะย่านมันแก่ ปีตะเก้าน่ะหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อปีนี้บ่หลายปานใด เพราะว่า ถมหนองมาแล้ว เลือดบ่มีปานใดนะ แน่นั้นลกจนบ่ไหวได้ มันเป็นโทมหูได้พี่น้อง บ่มันง่าย ห้ามปานแล้ว ว้าติ่งใส่ข้าวพี่น้องเลย บ่ได้บ่ได้พอเฮ็ดนี่ติ่งใส่ข้าว ต้องทิ่มลงน้ำดิ ทิ่มลงทางน้ำดินะ ทิ่มมาทางนี้ติ่งใส่ข้าว ได้คือเนี่ยเอ็ดสำหรับตำซาพี่น้องเลย ยับมาใบเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง สาวเวสดีโลก โลกน้ำตามตามได้ โลกถือไปพร้อมเอาไปพร้อมนะ ผู้เดียวเด้ โลดหลานก็สบลงมานำ แล้วลงมาลกใส่กัน ปกติก็จับสองอันสามอันกะ เอามาใส่กันรถก็ได้ อืมเลย จับบาดเดียวรถไปน้อง สามสี่อันเอามาใส่กันรถ พักกันเลยเด้อ ถืองามงามพี่น้องเอ้ย จับสามสี่อันนี้ได้พี่น้อง เบิ้งเบิ้งคอยสิเฮ็ดนะเบิ้งเด้อนี่เด้อ สามสี่อันจังสีแหละ ตอนนี้กระแดดกากาพี่น้องเอ้ย เอากระจี้เอาอย่างนี้ กระดึงขึ้นพี่น้อง เด้ บาทเดียวกับสามสี่อันเลยนะ นี่กระพลกระที่โต๊ะมากแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่ง เสียงพ้าห้องแล้วเพราะว่าหลายมื้อแล้วจมหาผลละ ฝนก็เลยบ่ตก สองอันสามอัน ม้วนได้พี่น้องลกถือถือมันงามกับม้วน นี่กำลังขึ้นใหม่ ไปเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแสงแดดมันแห้ง แสงแดดมันแห้งนะ ลกผือลกผือพี่น้องเอ้ย นี่ก็มีคนขออยู่บ่ได้ให้พี่น้องเอ้ย ถ้าเจ้าจักลก บ่ได้ให้เพราะว่าพระเจ้าก็ยังบ่ทันได้ลกจากเธอน่ะนะ ก็เลยบ่ได้ให้คน โอ้ยหักแล้ว หักแล้ว โอ้โห คืออันนี้เมื่อไว้ตั้มซาดได้เหรอพี่น้อง ตั้มซาดได้นี่นะ ตั้มซาดปูนอน ตัวน้อยค่อยก็สิเอา จักอย่างบอกกัดแขนคันๆแล้วได้บาดนี้เนาะ มันก็ใส่โล่งแล้วเนาะ ใกล้จะหมดแล้วเด้ มันบ่หลายปานใดนะอยู่บ่อนนี้เด้อ มันเหยาะอยู่บ่อนนี้บ่อนน้อย มันแดดอะลกหมุน ได้หลายเต็มเลยเด้อ ทำทีน่ะยักน้อยน้อยนะ ถือนี่นะ บางบอนก็ง่ายบางบอนก็น้อย น้ำลายอยากพืชได้น้ำลายได้ดึงขึ้นยะได้ มันได้หักแล้วเด้ น้ำลายมันจะพืชดึงขึ้นก็ยากพร้อม เด้ได้หลายเติบได้พี่น้องเลยบัดนี้ค่อยก็สิแก้ขึ้นก่อนบัดนี้ แก้ขึ้นไปไว้แคบขั้น ยาใส่หลายหลาย แก้ขึ้นไว้แคมคันกันพี่น้องช่วงนี้ก็ มันจะเอาตอนแดดนี่ก็ นี่ของถือได้นี่ ฝนตกนี่น้ำลายนี่กาบ่ได้ แบะน้อยนะกันน้อย โอ้ ปลาไว้นี่แหละปะนี้ไปลกตัวนั้นต่อ ลกม้วนๆไปเนาะ ก็ ไอ้ขานี่ขึ้นมาบ่เนี่ย ตัวนี้มันผักเกษตรพี่น้อง งามงามเบิ่งนู่นนี่ อันนี้ก็ผือควายลกพี่น้องก็ได้หลายเติมนะ อืม มากล่องเสื้อกันไว้นะ แล้วข้าวเดือนได้หลายเติมแล้ว ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องฟังเบิ่งฟ้าฮ้องตุ้มปังตุ้มปัง งามคักกันเลยพี่น้องเอ้ย ลกผือ ลกผือผือตำซาด แบะนั่ง ก็ไปจักตอกลงมาพี่น้องค่ะ ไปเบะนึงนะแบะหน่อยนึง บัดนี้ค่อยสิลงโลกตัวพูดแล้วพี่น้องเลย ลงน้ำได้บัดนี้ลงน้ำเลิกพี่น้องเลย บ่ได้ถือกองลงน้ำเด้อบัดนี้เด้อ ตัวสิได้ปอกกองอยู่เทิงพี่น้อง ค่อยสิย่างลงโลกลงพูดละ ทางพื้นผือทางพ้นค่อยก็สิลกมาแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว แถวทางพ้นค่อยก็สิลอยน้ำไม่บ่ไปลก ค่อยสิลัดลงทางพ้นเอาเพราะเราลกทางพ้นเลาะไปเลยแล้วก็แบะกลับคืนมานะ บ่ได้ถือกองลงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามาผู้เดียว สิได้ลกแถวทางพ้นพร้อมพูด เลาะมาแถวนี้ แถวนี้ก็มีคือกันนะมีบ่หลาย แถวทางพี่อีก ก็สิลกเลาะไปเลย ตอนนี้น้ำมันลงแล้วพี่น้องน้ำมันจะแห้ง เราก็ได้ลกเอาบาดนี้นะ น้ำผายตัวนี้มันอยากลงแน่นะได้แห้งแน่แล้ว พี่น้องเอ้ย มันก็คนขึ้นมาได้สองสาม มันก็ได้สองแบะพี่น้องเอ้ยพุทธยังมีอยู่นะบัดนี้เอาเสือกมานะสิไปแก้เอาบัดนี้ เสือกเสือกไปแก้เอากัน อยู่พุทธไหน
แม่ตรงไหม
ซนทางพุทธละ
แม่ตรงไหนอ่ะ
อืม ซนทางพุทธบอลขาวๆน้อยๆละ
ไอ้แม่ ลูกไม้อ่ะ
เออน้องไม้ก็ย่ามันอย่าตอกมันเด้อ
ไอ้มันใหญ่คือ ไอ้มันใหญ่ก่อน
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ไม้หาโต แม่ตัวนี้ยาวละ นี่นี่ นี่ไปใช้อะไรล่ะ นี่เอาว่างปีนจ้ามีแม่เด้อ
เอออย่ามานะตายมาละ
แม่ แม่เป็นยังไงก็ไม่เท่านี้ ลูกโก้นะ ลูกโก้ลูกพี่นะ ต้องไปเอาถูก เอาอยู่นี่
ไม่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 
อืม
ฮะ
ตัวสาวเท่า
ฮะ
เธอบอกว่าสาวเก่า
โอ้ยไม่ น้ำเต้าหอมเต้า
อืม อืม
โอ้ได้สามได้สี่กองพี่น้องเอ้ย
ตัวมึง สาวเก่าแม
ม้อยเลี้ยหรอโอ้ยขดนะ
่
แล้วขนขึ้นมาแต่น้ำนะน้ำมันไหลเฮายางเนี่ยแถวป่าเขา
แม่
กำลังจะซ้อมผือเด้อเด้อ ซ้อมผือก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ตกขึ้นมาแล้วก็จะซ้อมอืม ซ้อมปลาไว้ สิได้ซ้อมแบบนี้ได้ ซ้อมตัวน้อยก็เลิกออกแต่ตัวน้อยตัวยาวกับ ปลาตัวยาวนะ ตัวสั้นกับปลาแต่ตัวสั้นนะ ดูนะ ยาวก็ยาวไปเรื่อยไปเลย ยาววิลิโหลนะตัวยาวก็ยาวแท้นะ อันนี้มันยังบ่ทันได้ขึ้นสุดอันนั้นมันได้นี่นะ มันบ่ ขึ้นสุดยอดมันได้นี่ มันขึ้นสุดยอดมันก็แห้งยาวกว่านี้อีก แดดมาแล้วนะ ค่อยก็ตัดแล้วค่อยก็สิได้ตากไปอยู่พี่เลยได้ งามคักแท้พี่น้อง ยาวได้ <laughs> ยาวคักอะไร ตัวนี้คือประเภทตัวสั้น แบบนี้กลาง ตัดตัวนี้มันตัด โอ้มันออกพี่น้อง เอ๊ะได้สามมัดพี่น้องเลย ย่างอยู่เด้ จะมาเอามาออกไปตากเลยซ้อมอีกตัวนั้นก่อน ตัดผือก่อนพี่น้องเอ้ย ยังหมดแล้วอยู่โอ้ยนี่แล้ว สาม สี่โกนนะ โอ้ยตันตรงนี้ แล้วบัด ตีนมันตัดน้อยๆเฮา ตัวนี้ แล้วพี่น้อง เมื่อยเติบ ก็ได้เอาตากแดดไว้แล้วพี่น้องได้บัดนี้ ย่างอยู่ได้อยู่พุ่นย่างอยู่พุ่นนี่ขาวๆอยู่พุ่นโอ้ขโนอยู่ทางพุ่นก็ย่างอยู่เนี่ยก็ยังบ่ทันได้ตัดแล้วละเมื่อยแล้วมันเนี่ย ตอนแรงอีก